ข้าวกล่องวันนี้นะคะก็จะทำเป็น หลายๆอย่างเลยนะคะ มีปลาแซลมอนย่างด้วย อันนี้ซื้อมาจากซูเปอร์นะคะ เราก็เอามาย่างได้เลยง่ายๆค่ะ ใส่เตาย่างกันแล้วค่ะ ไก่ทอดคาราเงะนะคะ ก็ เมนูนี้จะใช้สะโพกนะคะ จะใช้สะโพก ปรุงรสนะคะ อันนี้คือขิงนะคะ ขิง แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ ตามด้วยผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสไก่ค่ะ เพียงเท่านี้เองนะคะ แล้วก็ยำให้เข้ากันค่ะ ไก่นะคะ ถ้าเราจะทำเบนโตใช่ไหม เราก็หมักไว้วันนี้ แล้วก็ทอดพรุ่งนี้ก็ได้นะคะ เราหมักไว้แล้วก็อันนี้ก็คือแป้งมันนะคะ เราจะคลุกกับแป้งมันค่ะ ที่ญี่ปุ่นเขานิยมใช้แป้งมันนะคะ แบบนี้นะคะ เราก็คลุกแบบนี้ แค่นี้นะคะ เอาไปทอดได้เลย เอาส่วนหนังนะคะ ลงน้ำมัน น้ำนะคะ ร้อยซีซีค่ะ แล้วก็ใส่ผงดาชินะคะ ใส่ผงดาชิลงไป ผงดาชินี่ก็สสกัดมาจากปลาคาซึโอะนะคะ แล้วก็สาหร่ายคอมบุค่ะ ค่ะ คนนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวเอาไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ใช้ไข่ไก่สามฟองนะคะ ค่ะ เอาออกมาจากไมโครเวฟแล้วนะคะ เขาก็จะละลายดีนะคะ แล้วก็จะใส่ มิรินค่ะ ครึ่งช้อนนะคะ ประมาณครึ่งช้อน แล้วก็ซีอิ๊วญี่ปุ่นนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ โอเค ก็เทผสมลงไปในไข่เลยนะคะ ก็ตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะคะ ตั้งน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่เกลือไปนะคะ นิดหน่อย บรอกโคลีนะคะ ต้มจากน้ำเดือดเนี่ย สามนาทีนะคะ จะอร่อยที่สุดค่ะ ผักปวยเล้งอะค่ะ ผักปวยเล้ง ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวตักขึ้นเลยนะคะ ผักปวยเล้งนี่จะสุกง่ายกว่านะคะ ข้าวนะคะ ตักมาต้องพัดแบบนี้ก่อนนะคะ ให้เย็นก่อนนะคะ ถ้าข้าวร้อนแล้วไปปิดฝามันจะทำให้มีเหงื่อมีไอน้ำนะคะ ทำให้ข้าวแฉะแล้วก็ไม่นุ่มค่ะ ก็ไก่นะคะ ไก่ทอดคาราเงะของเรา นี่ผัก ผักที่เราต้มนะคะ บรอกโคลีเอาไว้ตรงนี้ นี่ค่ะกระเทียมดองนะคะ ไข่ค่ะที่เราทำเมื่อกี้ใช่ไหม เราก็เอาใส่แรปไว้ก่อนนะคะ ให้มันเป็นรูปทรงแบบนี้ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาหั่นค่ะ เป็นชิ้น สูตรนี้มันจะนิ่มมาก แล้วก็ใส่มะเขือเทศตรงนี้ มะเขือเทศต้องล้างเอาจุกออกนะคะ สีเขียวๆใส่ไม่ได้นะ สีเขียวๆนั้น มันจะมีเชื้อโรคนะคะ เดี๋ยวท้องเสียนะ พวกจุกมันนะคะ ก็ไก่ทอดคาราเกะใช่ไหมคะ มันต้องบีบมะนาวเนาะ ก็ใส่มะนาวไปด้วยนะคะ ใส่มะนาวไปให้ด้วย ผักปวยเล้งนะคะ ก็ต้มใช่ไหม ไม่มีรสชาติ ก็จะกินกับซีอิ๊วญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะใส่ให้ไปนิดหน่อย นี่ค่ะ โรยปลาแห้งไปนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยข้าวกล่องของพ่อแว่นนะคะ นี่หน้าตาเป็นแบบนี้แล้วก็เดี๋ยวจะเอาผลไม้ให้อีกค่ะ ไม้ด้วย มีไก่ มีครบเลยค่ะ ห้าหมู่
อย่าเอาเอาใส่เอาใส่กล่องถือไปดีๆพ่อ
แม่ถ่ายกับไปนี่ไปโรงเรียนเหรอ
ดีไหมอะลูกหรือว่าจะใส่ตัวอื่นก็ได้นะ
โรงเรียนจะถ่าย
ถุงเท้าลูกถุงเท้าอยู่ในตู้แล้วลูก โอ้โหในกล่องนั้นอะไรเยอะแยะเลยอะน่ะ
ข้าว
<laughs>
อันนี้ก็
สมบัติเยอะ
นะไปอาหารตัวนี้
เนี่ยค่ะถุงถุงหมาชิบะ
ไปซื้อก่อนดีกว่ามีไม่มีที่มามีไหม
<laughs>
ห้องน้ำ
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
แบบเย็บให้พ่อแว่นเขา เป็นทรงถุงหิ้วง่ายๆอะค่ะเย็บให้ อ๋อชิบะตัวจริงก็มาชิบะตัวจริงก็มา ไปไป พี่จีไปส่งพ่อนู่น น้องอ่ะไปเร็วลูกลูกพ่อไปแล้วลูกไป
เอาเอาต้มมา
จะเอ๋ไป
นี่มานะส่งมา
จ้าบ๊ายบายบาย พ่อแว่น กลับมาบ้านแล้ว แล้วก็ มารับหนัว
ใช่ครับข้าวต้มมันอยู่
โอ้โหเป็นไงอร่อยไหม
กินหมดนะร้านแล้ว
กินหมดร้านเรียบร้อย โอเค
อ่ะที่จะหมดเลย
พ่อแว่นบอกเอาพรุ่งนี้อีกเนี่ยค่ะแล้วพ่อแว่นเขาก็ย้อนกลับไปทำงานอีก โอ้โห นอบอกพ่อพยายามเข้านะ เดี๋ยวเย็นนี้พ่อแว่นบอกว่าไม่กินเยอะค่ะขอข้าวต้มอย่างเดียว โอ้มาถึงบ้านเปิดทีวีเลย โอเคนั่นแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวแม่แหม่มต้องไปล้างจานแล้วก็เดี๋ยวพาพี่จีไปเดินค่ะ